ต้องบอกว่าแวดวงตำรวจณขณะนี้นะครับก็ยังไม่จบนะแต่ล่าสุดเนี่ยทางบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์แล้วครับหลังจากที่ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์สักเท่าไหร่นะครับจะมีแค่ทนายเนี่ยที่ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของคดีแล้วก็กระบวนการการสอบสวนต่างๆโดยบิ๊กโจ๊กเนี่ยตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการสอบสวนเนี่ยเป็นการสอบสวนโดยมิชอบแล้วทางนายกเนี่ยก็ยังส่งตัวทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับไปอีกก็ยิ่งไม่ชอบเข้าไปกันใหญ่ทีนี้เนี่ยทางบิ๊กโจ๊กบอกว่าตอนนี้นี่มีเวลาละเพราะว่าออกแล้ว <laughs> ออกจากใดๆละ ไม่มีเวลาที่จะต้องไปทำงานละก็เอาเวลาเนี่ยมาคิดนะครับว่าจะเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไงจะฟ้องอะไรยังไงบิ๊กโจ๊กยังทิ้งท้ายอีกนะครับว่าตั้งรับกันให้ดีๆแล้วกันงานนี้ครับต้องติดตามว่าหลังจากนี้เนี่ยกระบวนการตำนานสีกากีเนี่ยของประเทศไทยจะจบอย่างไรครับเพราะว่า องค์กรตำรวจเนี่ยถือว่าเป็นองค์กรที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนโดยตรงครับเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเนอะแล้วเกิดเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวเนี่ยในกับผู้บริหารระดับสูงขององค์กรตำรวจก็ต้องดูครับว่าสถานการณ์ต่อไปนี้เนี่ย ทางนายกรัฐมนตรีจะคลี่คลายประเด็นในเรื่องนี้อย่างไรในฐานะที่บังคับแล้วก็ดูแล สำนักงานตำรวจโดยตรง